ผู้ฟังเอ๋ยท่วมหรือแล้งขาดแบ่งบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่ม เอาความดีเป็นลิ่มสลักใจไว้คงที่สามัคคียึดไว้อย่าไล่ถิ่มดอกหีดคอง ทุกยากหายเฮาเพิงกันทุกคนแม่นสิรวยหรือจนให้เพิงผ้านอกกันไว้ คือดังเหื้อข้าแกงเกียนเห็นเกียนได้แก่ บัดเทือไปหอดน้ำบัดเทือไปหอดน้ำเหื้อสิได้แก่เกียนแล้วพี่น้องเด้อ กับ10 นิ้วอันไรแหวนสองแขนนบจอกอกก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ กราบสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่นะครับย่าเอื่อยย่าอายน้องนุ่งลุงป่านาอาตลอดถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองญาติพี่น้องหมอพิน ศิลปินหมอลำผู้มักคำผญานำกันเบิดถูกหม่องกะละเมียนถูกบอนมาแล้วจารย์ครูพงษ์มาแล้ว มาเอาเนี่ยมันไปไวมาเอาในมันไปวานมาเอาความสุขสำราญไปอยู่บ้านนำทันครูสุคน พบพอกันอีกแล้วนะครับกับจารย์ครูพงษ์คนผญาลูกชายหลาคุณพ่อคุณแม่นะครับไก่กะไก่แต่บ้านหัวไฮดอกหน้าสวน ไก่กะไก่แต่ม่วนหมู่เฮือนกับเหล่าส่วนว่าเจ้าเบาคนเฮาบ่ได้ห่างต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้านคำเบาบ่ห่างกัน ต่างแต่เฮือนแต่ซ่านจิตใจเฮาบ่ต่างกันหักแพงแบ่งปันไปผุ่นกินปลามาผีกินเขาไปผุ่นนั่งเบามาผีนั่งจ้า นะครับ เพิ่งผ้าอาศัยกันน้ำบ่อน้ำคลองกับเป็นร่องน้ำใจน้ำไหนๆก็สู่น้ำใจบ้านตาเฮาบ่ได้อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อ เอามือนี้นำผญาอวยพรหมวดท่านมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังพ่อที่เป็นขอคิดคติเตือนใจแนวทางในการไปเว้า ในงานบุญศีลกินท่านเป็นพิธีกรเป็นมัคคนายกหรือว่าโฆษกนะครับฟังนำกันม่วนๆพี่น้องเอ้ยอยากได้หยังก็ต้องซื้อถือเอาเงินไปแลกเปลี่ยนอยากได้บุญก็ต้องเพียรเวียนทำเฮ็ดเรื่อยๆหาของให้ดอกปอนท่าน เปรียบจังคนขี้คานผู้ใดแน่แล้วพ่อกิน มีแต่เป็นหนี้สินทวินหาแต่ความคาน บ่มีท่านบ่มีใดบุญกุศลดอกน้ำมู พอสิได้ทรงอยู่สู้ขึ้นให้มั่งมีสันเด้อ เพิ่นว่าอันบุญบุญนี่เป็นของดีอันล้ำค่าผู้ฟังเอ้ยแปลงสะพานขึ้นสู่ฟ้าบ่เมื่อหน้าหม้อแผ่นแดง บ่มีทางแห่งแรงพอบุญทรงดอกสู้สีท่านของดีย่ำใดบุญกุศลมีย่ำนั้น ให้ท่านเศร้าท่านลอยท่านสิบก็ดีอยู่ผู้บ่ท่านบ่มีบุญทรงอยู่กะจนต่อยดอกดังเดิม การทำท่านคือการให้อย่าทำใจให้เปื้อนฝุ่น ตั้งจิตใจให้เป็นบุญย่ามสีท่านแต่ละครั้งให้ใจมันดอกต่อท่าน จังสีสุขเลือดลำบ่ได้ตำดอกหม่นหมองจิตใจปองตามท่านส่วนบุญสินุนเนือง อย่าสุเคียงย่ามท่านให้บุญสีใสใจสีซอยพ่อแม่เอ้ย ท่านเถื่อเล็กท่านเถื่อหน่อยบุญสิได้ทรงสนอง เพิ่นว่าการทำทานว่านี้เปรียบคือแบ่งความสุขทานให้แก่คนทุกข์เพื่อแบ่งเบาให้เขาบาง การทำทานคือการสร้างขัวสะพานไปเมืองใหม่ ยามตายไปสิได้ไต่ขึ้นสวรรค์ฟ้าบ่อนเกษม ขอสาธกยกเรื่องพระเวทท่านเข่าของจิตใจปองต่อถ้ำเพิ่นได้ท่านดอกยั่งสร้าง มีพระไทยเสริมสร้างจังทำท่านดอกมามิงลาดสลดเพิ่นกะให้ท่านซ้ำเพิ่นบ่แพง มีจิตใจบ่แรงท่านสองอ่อนบุตตา ท่านกันหาท้าวซาลีเพิ่นได้ท่านบ่แพงไว้ กับได้ท่านมัดซี่ไทยมเหสีองค์เอกนับอเนกบ่ได้ท่านให้คูสุอัน การทำท่านครั้งนั้นได้สำเร็จโพธิญาณพ่อแม่เอ๋ย ได้เป็นศาสดาจารย์หมู่เฮานอเดียวนี้ เพิ่นว่าการทำบุญว่านี้บ่มีไผมาห้าม แต่ว่าตัวการก็คือกิเลสมันเป็นเหตุให้ยุ่งดึงลุงป่าบ่ให้ท่าน พุทธองค์เพิ่นสอนสี่ให้ทำดีหนีจากซัวให้ทำทาน กะยามัวให้ทำสร้างจังสิดี การทำท่านวานี้บ่ได้เกี่ยวกับลงทุน ถือเป็นการสร้างบุญเกื้อหนุนเจ้าของไว้ ท่านตามมีตามใด ให้ใจใสดอกตั้งต่อสองมือนบจอกก่ออธิษฐานตั้งก่อนสิท่าน การทำท่านแม่นท่านหน่อยได้บุญหลายก็มีอยู่ผู้ฟังเอ้ยเจตนาทรงอยู่ คือนายท่านตินบาล เพิ่นได้ท่านกฐินผ่ากายาดอกผืนเก่าศรัทธาเพิ่นบ่โศกเศร้าศรัทธาเต่านั่นมากมูล เกิดเป็นบุญกุศลสร้างผลาท่านนั่นมากมี เป็นเศรษฐีท่านตาเห็นย้อนศรัทธานอแรงกาแล้วพี่น้องเด้อ การทำท่านคือกันให้ถึงเบิดไปบุญกระทรง จิตใจตรงท่านเถื่อเล็กท่านเถื่อหน่อยผลพ้อยใดนั่นแม่นบุญ จิตใจเฮากะบวุ่นแสนอบอุ่นนอสุขีพอแต่ดีมีแต่สุขถูกขึ้นวันบ่มีเศร้า ไผบ่ท่านสังสิใดบุญกุศลน้ำหมู่เพิ่น เงินบ่หาสังสิใดมาเข้าสู่กระเป๋า อยากมีเข่าอยู่เล่าเฮาต้องก่อปักดำแมนบ่ อยากได้ค้ำกำไลทองต้องเหตุงานจังมีใด การทำท่านเพิ่นเบา อย่ามีเหล่าพนันผี มันบ่ดีอีหลีอย่าสุมีดอกแนวนั้น สิ่งสำคัญให้ท่านเข่าอุทธกังดอกน้ำดื่ม สิมีความปราบปลื้มบุญเลยได้อยู่บ่เศร้าสันเด้อพี่น้องเด้อ การทำดีมีบุญให้มีน้ำใจดอกแบ่งปันบุญของไผกรรมของมันแบ่งปันบ่มีใด ไผผู้ก่อสร้างใบบุญหลายบ่ตกต่ำไผบ่ทำสร้างใบความถูกให้กะแลนหา พุทธองค์เพิ่นตรัสไว้ไผทำท่านดอกเททอดซ้ำมียอดซอฟ้าผลาคำดอกเครื่องคูน ย่ามเมื่อตายก็บ่วุ่นย่ามอยู่ก็สุขขีพอผลท่านเฮามีจังจูดีมีใด อันโพ้ยไพ่บ่มาของฝูงโลค่าบ่มาผ่านพอผลท่านบ้านซอยอยู่สู้ขึ้นอยู่เกษมแท้แล้วพี่น้องเด้อ เฮาท่านเขาอานิสงส์ก็คือกินอิ่ม ท่านอาภรณ์เสื้อผ้าบุญก็ได้ดอกนงทรง บ่ต้องไปสอกส่งบุญก็เกิดมีมาเพราะศรัทธาเฮามีบุญก็เกิดมีใด ให้มีใจใสเหลื่อมทำบุญทุกเสาคำบุญสินำซอยคำเมื่อหน้าบัดหาตาย เพิ่นว่าลืมอันใดก็ลืมได้อย่าลืมใส่ไว้ถาใส่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าเอาข้างคือไว้ปลาสีเขาแม่นจังใด ต้องเอาดักใส่ไว้บอนน้ำทางป่ามี อยู่ในซี่ในหนองหม่องที่มีป่าบอน เอาไส้นอนดักไว้สิมีป่าเข้ามาอยู่ได้จังใด ขอให้คิดหำหูทำบุญนั่นกระดังกัน เพราะว่าบุญนี่นั่นต้องติดอยู่เปรียบคือไส้ท่านลงไปบุญเลื่อยค่าอยู่บอนไส้ดอกง่าแก้ว รักษาศีลให้มั่นแผ้วกับเป็นไส้ให้บุญอยู่ภาวนารอบลู่เป็นไส้แก้วบุญอยู่นำพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าหน้าขาดน้ำบ่โดนแน่กะยังไข่ขั้น ขาดไปโดนน่านเข้าม่านสีตายแรง ขั้นดินหน้ามันแห้งอย่าหวังเลยเข่าสีปงเงินอยู่ถงขั้นบ่กินท่านสั่งความหายสิแลนต่ำ เปรียบท่องค่ำบ่เอาของสิเป็นท่องบ่มีคาสิเป็นท่องห่อแต่ผ้าคุณค่านั่นแม่นบ่มี คนเฮานี่ขั้นทีทีกันหลาย สิชิบหายเจ้าของเองบ่เปลี่ยนบุญดอกมาใส่ อุปมาคือคนไข้บ่กินยามาสีสวงน้อพี่น้องน้อ มีทรัพย์สินทั้งปวงขั้นบ่ท่านก่อบุญใด คันบ่ท่านบุญก่อสร้างบุญสิได้ดอกหอมใดสั่นแล้ว พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าขั้นเฮาทำบุญนี่บุญก็เกิดอยู่นำเฮาเปรียบคือเงาบ่มีหนีย่อมอยู่นำเฮานี่ บุญบ่หนีสักหน่อยค่อยเจ้าของดอกเฝ้าอยู่ผลาบุญก็ทรงอยู่ผลาผลก็ทรงอยู่เพราะ บุญเจ้านั่นปอนท่าน บุญนั่นเปรียบดังบ้านหลังใหญ่นอมุ่งดีสิบ่มีเพ่พังบาดหาเฮาอาศัยสน แม่นสิมีฝนฝ่าหลังค่าเฮือนบ่มีหัวบุญคือขัวไตขามหน้าที่น้ำดอกฟังชน บุญคือน้ำหลากล้นเฮาได้อาบสงสี บุญนั่นคือของดีห่างหมู่ไพ่อันม่วนหาย บุญนั่นขาวคือฝ่ายบ่มีดำสักสะหน่อยบุญนั่นหวานจังอ่อยบ่มีแหลวสีเฟือดขม บุญนั่นหอมดอกดังอมบุญนั่นหอมดักดังอมเปรียบคือกินสุคนท่า บุญคือม้วนบุปผา ผู้มีสีหอมเนื้อ บ่มีเสียสักหน่อยบุญนั่นคอยดอกอยู่ทรงสมประสงค์ครบทุกด้านไผท่านไว้จังแม่นดีสะอ่อนเด้นำผู้เฮ็ดบุญเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าการทำท่านคือการให้จุนเจือเนาะพวกหมู่ เพิ่นย่าคู่สิอยู่ได้พอโยมให้ดอกปอนท่าน วัดสิดีกับพอบ้านขั้นพวกทานมาทำท่าน สร้างสัมพันธ์นอสองทางจังอยู่น้ำนอกันใด การท่านคือการให้มีจิตใจประสานสืบท่านเถื่อคืบท่านเถื่อหน่อยหลายลอยอาจปงยาว ท่านข้าวเหนียวข้าวเจ้าปั่นหนึ่งขั้นหลายที่ อาจสิมีเป็นตันร่วมกันบัดท่านแล้ว เปรียบคือท่านเงินแก้วก็คือกันโดยดังผู้ฟังเอ้ยท่านเถื่อนั้นท่านเถื่อนี้หลายครั้งอาจหมื่นแสนพุ่นแล้วพุ่นแล้ว เพิ่นว่าอยากได้ป่าต้องมีสอนเอาหวิงซ่อนเข้าไปใส่ผู้ฟังเอ้ย หรือสิเอาใส่ไว้บ่อนมีน้ำท่าลัดป่า ถ้าอยากรวยลุ่งป่าต้องสร้างก่อกองบุญเด้อ ต้องลงทุนให้ท่านจังสิมีบุญใด ท่านจากไพ่จากเบีย ท่านสลึงหรือท่านบาทผู้ฉลาดเพิ่นท่านให้บุญเลยได้อยู่บ่เศร้า บุญเลยได้อยู่บ่เศร้า พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่ากองบ่มีหนังหุ่มอย่าหวังเลยสิมีเสียง แม่นสิเลี้ยงกันตีบ่เปล่งเสียงออกดังตุ่ม จงเอาหนังมาหุ่มให้สมดุลจังคอนใส่เสียงสีใสออกตุ่มตีแล้วจังคอยดัง คนเฮากะดังนี่อยากดีเด่นต้องมีศีล อยากมีกินต้องมีทานจังโด่งดังไปนำใด การทำทานเพิ่นเว้าคือแจกจ่ายผลาบุญ แต่อย่าขนไปทำทานจนเบิด จนบ่ยั่งน้อเบิดเกี่ยง ท่านจนเบิดจนเสี่ยงผลาผลสิบ่เกิดพ่อแม่เอ๋ย ผลาเลิศสิบ่ได้พอใจนั่นห่วงท่าน เพราะฉะนั้นพวกท่านเก็บใบท่านอีกเทื่อใหม่แน่เด้อ เหลือไว้กินเหลือไว้ใส่อย่าท่านเกี่ยงบาทสตางค์สันเด นะครับคอยท่านท่านตามใดให้ตามมีแห่งท่านแห่งใดแห่งไห้แห่งมีท่านมาแล้วก็เป็นของพวกเจ้าคือเก่ามันหักไหลลังเข่าคือน้ำแม่นาทีที่ที่ที่บุยหันลีนพร้อม <laughs> หมวดท่านเนี่ยนี่พลาอวยผญาอวยพรหมวดท่านหลายหลายมาบอกสู่พี่น้องฟังเนาะ เอาต่อ พี่น้องเอ๋ยเลี้ยงงัวควายให้พี่อ้วนบัดย่ามขายเขาบ่หุ่ม เลี้ยงบ่ดีสินางกุ่มงัวควายเจ้าจอยแท้นอ งัวผู้อื่นพี่กะพองัวผู้อื่นพี่กะดอเจ้าขายบ่นอจักพัน ขั้นบ่ขายกะตามใจบ่น่านต้องเซ่ลม เลี้ยงบ่สมพี่อ้วนอย่าหวังเอาราคาหมื่นบ่ซื้อดอก บ่สมพื้นสิหนึ่งเขาพองัวเจ้านั่นจอยพร้อม การทำท่านกะต้องให้มีพร้อมก่อนอื่นนั่นศรัทธา จังสิมีผลาบุญเปรียบดังงัวดอกพี่อ้วน ไผอยากได้หมากพริกให้ปลูกหมากพริกเสียเด้อพ่อแม่เด้อ อยากได้หมากเขือปลูกมะเขือเด้อลุงป้า ไผอยากกินนอคาต้องหาคามาลงดิน อยากมีท่านมีกินต้องหาศีลดอกมาปลูก เฮากะพากันเฮ็ดให้มันถูกอย่าลืมคำพระพุทธเจ้าสอน ยามสินอนตอนสิหลับ รู้จักไหว้พระละกิเลสตัณหา นั่งภาวนาสวดมนต์ยาสุขานเด้อท่านผู้รับฟัง พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าม้าบ่แล่นเพราะว่าม้ากำลังตก นกบ่มีการบินเพราะว่าขนมันหน่อย แนวน้ำอ้อยบ่มีหวานต้นยังอ่อน นกหนีค้อนบ่เกี่ยวของเพราะดงใหม่เกิดเป่าแปน คนผู้ทุกข์ยากแค้นเพราะบ่สร้างการงาน มีแต่ผานเงินทองใส่เหล้ายาปาปิง ของบ่จริงหาเล่นไพ่โลดอกโปทัว กลัวสิคิดใครใดกลัวสิคิดใครใดความจนหายกะอยู่นำสั่นแล้ว เพิ่นว่าคนบ่มีความหู ถึงว่าเก่งคารมหลายกะบ่มีความหมายเพราะบ่มีความหู อุปมาคือควายตู่เขาบ่ยาวถึงสิเก่ง มีแต่เซ็งแต่สู่เพราะ เขาตู่ใส่แต่แห้ง อยากได้ดีทำดีไว้อย่าไปหลงดอกเห็ดซัว ปลูกผักบัวบ่เอาน้ำหดไว้อย่าหวังได้ผักบัวหัว ปลูกแตงกัวแตงข้างบ่เอาปุ๋ยเขามาใส่บ่เอาน้ำหดไว้อย่าหวังได้ดอกหน่วยแตง มีสมบัติหมื่นล้นบ่โดนคงได้ห่างพ่อแม่เอ้ย มีงัวควายแล้วฝูงสร้างย่ามตายแล้วกะห่างมัน อันเงินทองว่านี่นั่นถึงมีมากสังขยา กะสิมีตายป่าทั้งไฮหน้านอตากา ขอบอกฝูงลุงป่าให้สร้างแน่ดอกกองบุญ สละรุ่นทำทานสละทุนทำทานเพื่อเจ้าของบัตรพ่ายซอย ขั้นแม่นบุญเฮาหน่อย เฮาสิตกลงต่ำ ขั้นบุญหลายสิซอยคำเมื่อหน้าสู่สวรรค์แท้แล้ว พ่อแม่เอ้ยผู้ฟังเอ้ย อันนี้ก็คือผญาอวยพรหมวดทานนะครับเอาลงในหนังสือผญาอวยพร เรียบร้อยแล้วนะครับก็สิมีผญาอวยพรหมวดทานหมวดศีลหมวดภาวนาแล้วก็ หมวดอวยพรเชิญชวนอวนเอิ้นพี่น้องต่างๆนะครับเล่มนี้สมบูรณ์อันนี้ให้พี่น้องฟังนำกันม่วนๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางกายพี่น้องอยู่ดีกินแสบอยู่แจบกินนัวพักกุมซุมเย็นร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปขอบพระคุณทุกท่านน้องพี่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายผู้นั่งฟังทั้งบ้านสุขสำราญอย่ามีเศร้าอันความเหงาอย่ามาผ่านกิจการให้ก้าวหน้าการค้าให้ก้าวไกลร่ำรวยร่ำรวยมั่นยืนมั่นยืนสวัสดีครับ